สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามากลอีปูเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาไปกลอีปูกัน มื้อแลงสิพากินอ่อมปูไปกันค่ะ ไปเลย
ปกติมาดูมาหาดูอยู่บ่ครับ
มาดูอยู่จ้ะ
เด้อ
จ้า
ถ้ามาแต่ละเทื่อก็ได้หลายอยู่บ่ป้า
หลายอยู่เทื่อละ4 โล 5 โลพุ่นละจ้า
ป้าตัวขุดจังเสีย
จ้า
โอ้หาง่ายปานนั้น
มาพร้อมเมียก็กินข้าว
ฮะ เหรอ แม่กินข้าว
จ้า
โอ้ เวลาได้ไปเฮ็ดหยังกินนี่ป้า
โอ้ยเอาไปอม
อ้อมบ่
จ้า
โอ้ มาหาดูอยู่บ่ติ
ตากล้องโดนปูหนีบ
หนูแต่มันกลัวหนีบมือ
หนีบไปแล้ว
เห็นไหม
ต่อไปนี่
ได้เครื่องกระคุแล้ว
แต่เครื่องคู่แล้วบ่ป้าทุโอ้โห ดินมันขุดบ่ยากเนาะ
ขุดง่ายอยู่
อันนี้บ่ได้ย่างไปไกลเลยเนาะ
เสียใจเด้แตกแล้ว
แต่
เอาล่ามาจกลูกเอาล่าไปจกเย็นตักเร็ว
นี่โอ้ใส่เบิ้งใส่เบิ้งนี่ โอ้จะไปล่างไปล่างใส่เบิ้งใส่เบิ้งโอ้
เดี๋ยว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 
ป้าดหลายอีหลีเนาะมาขุดบ่ทันพอครึ่งชั่วโมงไหม
หลายตั้งแต่เปลือกไอ้หูใหญ่หูหน่อย
จนว่าได้อันพัก
หนีบมือแล้ว ได้แล้ว
ได้ไหม
ได้แล้ว
ยางซอยเป็นลาดไป
ไปโชว์กัน
นี่ทำไมรูเบลเลอร์มันตัวนั่น
ทาง
อย่าไปค้นขวางกันหลาย
มันท่านฮอดดอก ฮอดนี่ไงกบ
สุพ่อไปสูได้ไป
เดี๋ยวแป๊บ
กูมานั่งคอยสูได้บรรยากาศคักแท้ เอาเด้อเอาหลายๆเด้อเอาไปให้มันได้อันออม เขาห่วงอีปูอยู่
หนูเดินมา
โอ้
ดีๆอ้าปาก มือหนูเลย อ่ะ นั่งสแต็กมาละมาก้อนซอยการเบียดสิได้ไปบ้าน
เดี๋ยวกูสิไปซอยดอก คอยกูอยู่กัน
ตกแน่ตกคอนใหม่ใช่ไหมทำตาลมตกคอนใหม่นะ
เร็วมาจับอีปู นี่มาจับนั่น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 
ไป ไป อีปูอีปูอีปู อย่าหนีบกูนะปู
ลายจ้ะ
ได้อยู่ได้ล่ะ เอาได้แล้วจ้ะ แต่มึงยกกูเบิ่งน่ะกูก็วิ่ง
เฟมาเอาถังไปแล้วเอาเร็วเร็วเร็ว
เอาล่ะ เอาล่ะ
ให้น้ำแข็ง
ตัวมึงเอฟ
โอ้ยเอิ้นกูมากลกูกะสิกลให้เอา
มันงูใหญ่เสียหลัดทั้งแม่
ถึงว่าเหมือนเจ้างูล่ะป้านี่ มึงโกงโจงโกงอยู่
มี ไอ้ปัญญาพันธ์มาต้านให้นั่น
ไปเอาพี่เฟรมไปเอา
ผู้ใดตด
อีกำงาม
ฮะ
อีกำงาม
โอ้ย กดก้นกับปูจนตดแตกเจ้าจังไหนเนี่ยป้า ฮะ ป้า
มันใส่ไหลกันนะสู
มันเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
เตี้ย โอ้
เยี่ยม
เอี่ยมมาดากเอี่ยมมันนี่นะ ป้า
โยนมันแค่เอี้ยมโว้ย
แค่เยี่ยมมันแค่เยี่ยมลูกบอกมันแค่เยี่ยม
เอามาแม่นกบติละ
พอวออยู่นี่
ใส่กบอยู่ใส่ ใส่
แม่มึงเบิ่ง
ไหน
ตัวอย่างไงล่ะจะปูแม่
แต่เอ็ดเอานี่นะ
เออผู้นี่
ออล่า
เดี๋ยวถามว่าอะไร
ออล่าไหนกบลูก ไหน
กบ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 ก้นปูได้กบ
อันติดสายตาตากล้อง
ลำบากไหนจะบ่ยายสับตานพุ่นน่ะหาตาน หาตานบักอันนี้เขา
เอิ้นมาโหลดหมอลำคณะเฮาจ้างไว้นั่นมื้อแลง
โอ้ยต่ำ โอ
นี่เราหูให้ญ่
ยต่ำอีหลีตี
เออ
กบเหรอ
บ่ได้ตัว
ขึ้นแล้วว่าเป็นตาเสียเนาะสาเนาะเฮายังว่าท่านเฒ่าปานใดเด้อเนาะสาแล้วเบิ่งว่าต้องเว้าอายุ
มันบ่ทันได้คิด ตอนเวลามันเดินไปเขาบ่ทันได้คิด
เฮาไว้ท่านเฒ่า
เออ
เพราะเวลาเขาเปิดแห้งแล้วมันจะมาหวนคิดทีหลังว่า
เอาอีหลีเด้สา 50กว่านี้แหมบ่คือเนาะสา
เวลามันก็ผ่านไปตั้งโดน
มันถึงบ่ต่ำ
ใจเฮายังถึงอยู่
ไม่เธอคือ
ที่หัวโตแล้ว
คนแคบ นี่เดี๋ยวยายแค่
ทำมานี่ก่อน เอากบก่อน
สิได้ เจ้าสิได้เสียอันบักยก
แม่
พอเศร้าหายแล้ว ซาวใส่กะละมังน้อยเหรอ นี่ซาวใส่มันจังสิหลายแม่ประตุง เพราะว่าอย่างมันน้อย สวยเนาะ
อืม
ค่ะได้กินแกเลย
ฮะ
กินแก
อยู่ในกระเป๋าลูกพูนพูนพูนกระเป๋า
ลองมาจับดูซิว่ามันพองแค่ไหน
อันนี้ขาดเครื่อง
แกเราก็ตำบ่ป้า
แค่เราก็ตำ
ตำเอาน้ำมันติให้จังได
ตำบีบเอาน้ำมัน
โอ้เนาะ มันก็หลายขั้นตอนอยู่เนาะ
บีบเอาน้ำมันแล้วก็ไปคั่วให้มันแห้ง
อืม
เอาเนื้อมันไปลาบเลย
เฮ็ดลาบบ่
เอาดองมันอยู่น้ำอยู่บ่
อืม
เอาดองมันเอาอันแบบดองไปน้ำอยู่บ่
บ่ดอก
ฮ่าพ่อใหญ่เราอยากดิ
บ่อันกินอยู่นี่ล่ะบ่ได้เอาไปนำเด้ ลาบคือจังเฮาลาบหมูลาบหยังนี่บ่
แม่นข้าวคั่วหัวหอมนั่นแหละ
อืมลักษณะนี่บ่ป้า
มันก็มีตรงหนาอยู่แต่ว่าหนานี่มันน่ากินเพราะว่า มันสิเป็นมัน
อืม
มันหลาย ยัง
ยายสิซอยเฮ็ดยายซอยเฮ็ด ยายอยาก
โอ้ยเฮ็ดบาปกันเนาะ
คือป้าแกะเบิดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วบัดนี้ขั้นตอนต่อไปคือเอาไปปั่น ถ้าบ่ปั่นก็ตำ
บ่โอ้ตำดิ
ปั่นก็ตำ
โอ้
เสร็จถ้าตำเสร็จแล้วก็เอาไปคั่วเอาเนื้อมันมาลาบ
โอ้
คั่วหัวหอ
กรองเอาเนื้อมันเนี่ย
ม
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด มาเถอะ
นี่ยังไม่เสร็จนะ
เคลียร์ซะ
นี่บ่
แม่น ย่างคักเนาะน้ำลายเฮียอีกแล้วเจ้า
วิดีโอ ถ่ายไปก็น้ำลายหยด
อันนี้มันตินี่
นี่จ้ะมันเป็นอยู่อย่างนี้
โอ้
แกะเอามันใส่น้ำ
เอาไปตำนะเอาไปปั้นมันนี่ไปปั้น
มาเอาเครื่องมาปั่น
ที่ทำนะคะ ใส่ไปเลย เป็นขั้นตอนที่ทำทันสมัยเทคโนโลยี
ถ้ามันเท่ากับตำ
ตำแต่อันนี้บ่ตำ
โอ้ใส่ปั้นเอาเลยดิ
ปั้นเอาเลย จะได้ใส่น้ำนิดหน่อยจะได้เนื้อกับปูเยอะๆ เฮียเด้อ เฮียตีวังหัน
เปียกน้อย
เฮียบ่คือเฮียถ้ามันกองว่าได้อีกเลยนะ
โกเลนี่นะ
ต้องขั้น แล้วก็เอาน้ำเจ้ามาขันตอน ถ้าตะปันอ่ะเปลือกมันแดงไหมประตูมันทำให้ ฮะ
ยังล่ะลงถึงทองแข็ง
อันนี้ครัวป่ะป้า
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สีออม ล้น
อ๋อ ล้วนล้วน ล้วนสีออม
ล้วน
สีหอนดีจ้ะมันใส่สุดงาม
อาบน้ำกูเล็ก
ถ้าใส่เสียอย่างแฮปปี้
โอ้ จนเอาจนมันแห้ง
ก็จะหิวอ่ะตำแล้ว
ป้าอันนี้แต่บอกว่าอันนี้อ๋อเดี๋ยวมัน
อันนี้อ๋อแล้วสิเฮ็ดลาบจ้า
โอ้
พูดอันพูดเขาสีอ้อมอันคุณจะออม ทิมพักใส่ก็กินได้
สาเหตุยังไง
อันนี้เสียลาบเนาะใส่เครื่องเป็นลาบนั่นปะ
จ้า แม่นี่สิ มันเบียงใส่เบียงขวากันมันมีเสียนไหม
ฮะ
มีเสียน
โอ้เซลอีกกี่บคิกอาม่าก็สั่งทำตรงกัน
เรา
กระเสีย
เนี่ยเบอร์เบิร์น
ใส่โค้งไว้หาอะไรสิห้า
สิบ่กิน
ยังไง
ก็คิดว่าถูกพี่สิหิวอะ
คนเรามันแสดงอีหยังมันก็แสดงได้หรอกล่ะ
แสดงการหิวเหล่าแสดงว่า
หิวตั้งตาหิวไปก็กินไปก็ได้จ้อย มันไม่ได้แสดงยากหรอกก็ระลึกกึบโลด คือเกากินอะไรก็
มองลาเมีย เย้ยมองลาเมีย
จ้าเชิญ
มาใหญ่สิกินเหล่าเป็น
เอาใส่หลานนั่นเนี่ยสู แซ่บ
ว่านี่กะ เอาสวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC เจนวดีชาแนล มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกันกินข้าวแลงลาบอีปูเฮาไปกลนมากมื้อนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะมื้อนี้สิขอจบคลิปซ้ำนี่เด้อค่ะ สิกินข้าวค่ะไม่แม่นหยังดอกหิวลาบอีปู
มันแซ่บ
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่
แซ่บแซ่บค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้ดอกไม้หล่น
ไปตัดใส่เอาบัดนี้มาเชิญท่านผู้ช่วย
เอาแผ่นไม้ตัวข่อยเบิ่งเด้อตัวข่อยคือสิหัวขวด